ปลาหมึกพันหน้าปลาหมึก เอ้ยปลาหมึกปลาหมึก
น้อง ปลาหมึก
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับ เฟรช ใน ที เอ็น ที Game นะเรามาเล่นกันใน tntrun ในเซิร์ฟ Hypixel ใช่ไหมถูกแล้วเนาะ อยู่กับ <laughs> ร้านนาคนเดิม เราจะมาวิ่งหนีระเบิดกันนะคะ ก่อนดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe จะเป็นกำลังใจหาตัวหน่อยเฮ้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 ยเฮ
ล่วง้แล้ว
ยนายตัดหน้าเราอ่ะเพื่อนเพื่อนเอาเพื่อนนายตัดหน้าเราเฮ้ย ทำไมลงมาแล้วพื้นมันเยอะกว่าเดิมอ่ะนายรักกันไว้เถิดเฮ้ยร้านหน้าร้านหน้า ร้านหน้าร้านหน้าเฮ้ยข้างล่างแม่งตกกันนี่หว่าตกตก ว้าอีกทีมันอยู่ข้างล่างสุดเลยเป็นไงล่ะมึงเทป่ะ
อุ๊ย
เอาร้านนายก็มาเหรอตอนนี้มีคนเริ่มตกลงไปแล้วนะคะเป็นอะไรที่แบบเฮ้ย
ดีแล้ว
ไวอะ มาเราจะมาลุ้นนะคะว่าจะอยู่
อุ๊ย
อุ๊ยตกเหรอ
อุ๊ย ยังยังยังเกือบตก
อุ๊ย อุ๊ย
แต่เห็นข้างล่างแล้ว
อุ๊ยอุ๊ย
ข้างล่างน่ากลัวมาก
ข้างล่างนี่ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดอังกอร์เลย ลงแล้วเหรอ เว้
อืม
ล้านนาล้านนาเหวหน่อยล้านนาส่งกระแสจิตช่วยพี่ทีส่งกระแสจิตช่วยพี่ที
บินตาม
พี่ พี่หมุนหมุนมองแทบไม่ทันแล้วเนี่ย ใจไม่ดีเลยไม่มีบล็อกจะไป โอ้ตรงนี้เหลือเยอะอยู่เว้ย เดินตรงนี้ให้คุ้มหน่อย ไม่ต้องมาแย่งทำไมกินได้ไหมงงอ่ะเอ้ยเกือบตกไอ้บ้าเอ้ย เอ้ยไม่มีที่จะไปแล้วยู ยู อุ้ยเกือบลวงลวงขึ้นมานี่ ไม่ได้เลยนะไม่ได้เลยเอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วไง นายมาแข่งกับเราอ่ะมาแข่งกับเราอ่ะเราเราพื้นที่เยอะกว่านั้นนายนะ นายเราพื้นที่เยอะกว่านะ นาย
โคตรโหด
เฮ้ย เฮ้ยลูก เอาเอาพี่ชนะได้ไงอ่ะมันล่วงก่อนพี่เหรอ
เอาที่หนึ่ง
มันล่วงก่อนพี่เหรอเฮ้ยชนะได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ อ๋อ
งงงงดิงงเอ
งงได้
ไป <laughs> เอ้ยเริ่มแล้วร้านหน้าพี่ต้องอยู่ชั้นบนบนเว้ยเพื่อจะแบบ เฮ้ยตัดหน้ากันอย่างนี้เลยเหรอวะ จิตใจทำด้วยอะไร
อุ๊ยมินเนี่ยนมินเนี่ยน
มินเนียนมินเนียนมันทำพี่เราเฮ้ยไม่ใช่น้องนี่หว่า
อุ๊ยอุ๊ยโอ้โหล่วงมาชั้นสุดท้าย
<laughs> ร้านน่ะรีบอ่ะ เอามันมีนิดเดียวเองไม่กี่ชั้นเอง
เดี๋ยวเดินเลาะขอบเลาะขอบสนาม
ร้านนาแบ่งปันมั่ง นะเหลือให้พี่มีจุดยืนในชีวิตนิดนึง ข้างบนมันก็อยู่กันเยอะกันเว้ยเฮ้ยลงไปบ้างก็ได้ก็ไม่มีพื้นที่จะอยู่แล้วอะเฮ้ยจะตะตะจะจะจะกระโตะ
ปรับ
กระโตะไหนแกกระโตะ กระโตะ เฮ้ยล่วงพอดีอันนอหลบได้ โอ้พื้นที่เยอะใช่เล่นนะเนี่ยข้างล่างเนี่ย
แต่ชั้นล่างสุดนี่ใกล้จะหมดแล้วนะ
หมดแล้วพี่อยู่ข้างล่างแล้วเนี่ย เป็น tntrun ที่แบบเสียวไส้มากๆเอ้ยเอ้ยมีคนตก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 
อุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ยเกือบตก เกือบตกเกือบตกเกือบตก หาจุดยืนแป๊บหาจุดยืน อ๋อล็อกหลบแบบดิจิตอลเฮ้ยล่วงล่วงล่วงอือหือ <laughs> พร้อมไหมคะทุกคน ทุกคนพร้อมไหมฮะสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้มาเล่นโอ้โหมันก็มาถึงก็ตกเลยเว้ย วันไหน tntrun นะคะ ไม่ต้องมาตัดหน้าได้ไหมข้างหลังนะคะ
อุ๊ยอื้อหือปาดหน้า
ไอเอ๋อ ไอเอ๋อ
เออเออปาดหน้าโคตรแย่
เออ เออทำแบบนี้ก็ได้เด้อน้องน้องเล่นผิดคนแล้วน้องน้องเล่นผิดคนแล้วแต่จะจะโทษทอนตอน
อุ๊ยอุ๊ย
อันนี้อันโนอันโน
อุ๊ยอื้อหือ
อันยออันโน
สามละ
เฮ้ยตรงนี้เยอะดีเว้ยอยู่ตรงนี้แบบ สบายใจ ฉันสบายใจโอ้ยโอ้ยร้านนาบล็อกจะหมด บล็อกจะหมดแล้วร้านนา ร้านนาบล็อกจะหมดแล้วเด้อบล็อกจะหมดแล้วเด้อเมื่อกี้ทำไม
อุ๊ย
กด double ได้สองทีวะ
อุ๊ย
ร้านนาล่วงเหรอ
อีกแล้ว อืม
เอ้ยร้านนาดูพี่สิร้านนาดูนี่ว้าวดูนี่สิครับท่านผู้ชมโอ้สุดยอดเลยใช่ไหมครับ ว้าว
อีกฝั่งหนึ่งนี่เลกเก้มาก
เอ้ย
เสื้อเขียวกางเกงฟ้า
<laughs>
อุ๊ยบินได้เหรอหรือว่ามันมีไอ้นี่
มันกระโดดได้เป็น double jump จ้า
อ๋อโอ้ เท่
ชิปเปงแล้วว้าวนี่นะครับท่านผู้ชม ติดหนึ่งในสามก็เป็นบุญแล้วเฟสเอ้ย เอ้ย เว้ยเหนื่อยเว้ย เหนื่อยเว้ยหันเมาส์เหนื่อย โอเค ไปไหนต่อไปตรงนี้เฮ้ยล่วง <laughs> อืมเฟสได้ที่สามอะ รอดูดิมันจะชนะกันปะอ่าตอนนี้บล็อกเริ่มใกล้หมดแล้วนะคะเอเลเก้เลเก้เอาไงเลเก้เลเก้เลเก้ เลเก้ไหวป่ะเลเก้ เฮ้ยเลเก้เลเก้บล็อกหมดเลเก้เลเก้แม่งดูได้ ว้าวเลเก้นะคะเลเก้แม่ง
โคตรเท่เอาตัดหน้า
เอาเอาตัดหน้ากันตัดหน้ากัน ว้าวเอาเลเก้ล่วง <laughs> เอ้ยนี่ได้ที่สามเห็นไหม เดินมาเดินมาเฮ้ยตัดหน้าละตัดหน้าละ
อุ๊ย อ้าวอุ๊ยอ้าวทำไมร่วง
ล้านนาวืดไงล้านนารู้สึกเหมือนล้านนาจะง่วงนิดหนึ่งแล้วนะพี่ว่าล้านนานอน
จู่ๆก็วูบคล้ายจะเป็นลม
<laughs> เอาล้านนาล่วงแล้วเหรอ
สุดท้ายละ
ฉันจะ
อุ๊ยอ้าว
<laughs> ไม่น่าทักเลย
จู่ๆก็วูบ
พี่ขอโทษแล้วนะ พี่ไม่ได้ตั้งใจเหลือเก้าคนแล้วครับเฮ้ยทำไมมันมีเฮ้ยนี่ด้วยวะ
มันตามหลังพี่เฟสตัวหนึ่งแล้วกระโดดขึ้นมาแล้วก็ร่วงลงไปแล้ว
เออ อ้าวโหนึกว่าจะแน่เขาพยายามจะขึ้นมา
เขาพยายามจะกระโดดขึ้นมา
<laughs> พี่เห็นแล้ว
เฮ้ยขึ้นมาได้
เฮ้ยเก่งว่ะเฮ้ย
โคตรเท่กระโดด double jump
เอ้าล่วง อีกทีนึง <laughs> พยายามพี่ไม่ไม่ไม่มีความเท่าเขาหรอกนะลันนะ
กระโดดแบบอื้อหือแบบสามสี่รอบ
พี่พยายามแล้วพี่พยายามแล้วจริงๆนะเอ้ยคนนี้เล่นเก่งมากมิสเตอร์นีโร่อะไรนะ
เมื่อกี้
เอาล่วง
ลวงละ อุ๊ย
ล่วงไม่น่าชมเลยกูไม่น่าชมเขาเลย
อุ๊ยขึ้นมาได้
เฮ้ย ทำไมมันมีสามครั้งอะ เฮ้ย
โคตรเท่
โคตรเก่งอะดูดิเฮ้ยขึ้นได้ไงอะนายเฮ้ยมันตัดหน้ามันตัดหน้ามันตัดหน้าเฮ้ย
ปาดหน้า
อุ้ยเฮ้ยล่วง
ลวงแล้วค่ะ
อุ้ยโคตรเก่งอะไอปลาหมึก ไอปลาหมึกโคตรเก่งอะปะทะกัน ปะทะกันแล้ว
ปาดหน้าอ้าว
เขาปะทะกันแล้วโอ้ยดูปลาหมึกดิปลาหมึกจะเก่งขนาดไหนปลาหมึกปลาหมึกปาดหน้าปลาหมึก เอ้ยปลาหมึกปลาหมึก
นุ่ ปลาหมึก จีจี
ปลาหมึกชนะจริงๆด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับผม
เอาไปทำปลาหมึกแดดเดียวหมึกแดดเดียวอร่อยเลย
อ่า เขาเก่งมากเลยนะยอมยอมอ่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะอาจจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ก็พยายามเล่นเต็มที่แล้วแล้วเจอกันใน อี พี หน้าถ้าเกิดใครอยากติดตามร้านนาก็ติดตามได้ที่ ไอ จี ร้านนานะเป็นชื่อตัวละครเลย L A N N A L L N ถูกปะ
อย่า
อย่าบอยเล่นเล่นจนจำได้แล้ว
ถูก สุดยอด
<laughs> เออเจอกันนะ อี พี หน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
ไป